ค่าเสื่อมราคา สมมุตินะครับ สมมุติว่าแกชื่อพี่แดง พี่แดงแกก็อยากจะขายรถแก ก็คือรถคันเก่าของแกนี่แหละ แกอยากจะเพื่อที่จะไปซื้อรถคันใหม่ รถไฟฟ้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ รถคันนี้แกใช้มาประมาณ 5 ปี แต่แกอยากจะขายแล้ว แกตั้งราคาขายไปที่ 700,000 แต่ก็มีคนสนใจนะครับ มีคนโทรมาบอกว่าอยากจะซื้อรถแก อยากจะขอดูรถหน่อย ก็นัดกันดูรถ แล้วก็มาดูรถกัน คนซื้อพี่แดงว่ารถคันนี้ใช้มากี่ปี พี่แดงบอกใช้มา 5 ปี แล้ววิ่งไปเท่าไหร่ พี่แดงบอกวิ่งไปประมาณ 7-8 หมื่นกิโล แล้วคนซื้อก็ถามว่า แล้วรถเคยโดนชนไหม พี่แดงก็ตอบแบบซื่อๆนะครับ ก็บอกเคยโดนชน ผมขอต่อราคาหน่อยได้ไหมครับ ผมขอต่อเหลือ 500,000 เพราะรถพี่ประวัติไม่ดี พี่แดงก็คิดอยู่สักพักหนึ่ง สรุปสุดท้ายรถคันนี้ได้ขายในราคา 560,000 บาท พอรถโดนชนค่าเสื่อมจะเข้ามาทันที การต่อราคาจะเกิดขึ้นทันที เห็นไหมครับ พอรถโดนชนเนี่ย รถจะมีประวัติ ถือว่าประวัติไม่ดี เวลาที่รถเราโดนชน เราจะรู้จักกับค่าซ่อมรถ รู้จักกับค่าขาดประโยชน์ และอีกค่าหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักก็คือค่าเสื่อมราคาของรถ ค่าเสื่อมราคาคิดยังไง เวลาที่รถเราโดนชน เราเอารถเข้าซ่อมที่ศูนย์หรืออู่ พอรถซ่อมเสร็จ เราจะต้องเรียกค่าขาดประโยชน์จากรถ และค่าอีกค่าหนึ่งที่เราต้องเรียกก็คือ ค่าเสื่อมราคาของรถ เราจะเรียก 10%ของราคารถ ทำไมต้อง 10% จริงๆ แล้วค่าเสื่อมราคารถเนี่ยจะมีนักคณิตศาสตร์คิดมาให้เราแล้วว่าต้อง 10% เวลาที่เราทำประกันสมมุตินะครับ ประกันให้ทุนมา 700,000 พอเราต่อประกันทุนประกันเราจะเหลือ 640,000 หรือ 600,000 ทุนประกันรถเราจะเสื่อมราคาลง 10% จากราคารถ ก็คือจากทุน 700,000 ก็เหลือ 640,000 หรือ 600,000 คุณว่าจริงไหม ฉะนั้นค่าเสื่อมราคาของรถเราจะต้องเรียกกับฝ่ายผิด หรือประกันฝ่ายผิด หรือคนที่ขับรถชนรถเรา อันนี้เรียกได้แน่นอน หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์เพื่อนๆนะครับ ผม kittithaibundith สวัสดีครับ